การที่จะฝึกสติดูเหมือนว่ายากแต่ว่าถ้าจะให้มีสติสัมปชัญญะดีละขั้นต้นเลยลูกเอ้ยสะอาดกับระเบียบเป็นหัวใจที่จะทำให้ใจไม่เตลิดออกนอกตัว แค่สะอาดกับระเบียบไม่ว่าอะไรก็ตามสะอาดตั้งแต่หัวจดเท้าระเบียบตั้งแต่หัวจดเท้าสะอาดตั้งแต่ห้องนอนจากห้องนอนระเบียบตั้งแต่ห้องนอนสะอาดและระเบียบในทุกที่ทุกทางที่เราต้องเดินผ่านที่เราต้องจับต้องสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้ ใจของเราไม่เตลิดออกไปนอกตัว จากหลักการนี้บทฝึกที่ตามมาคือเมื่อก่อนจะเข้ามาในห้องน้ำนั้นเขาทำความสะอาดจัดระเบียบเข้าของไว้ในห้องน้ำยังไงตอนออกมาน่ะให้คนต่อไปที่จะมาใช้ต่อจากเรานั้นมีความรู้สึกว่าเขาเป็นบุคคลแรก ที่เข้ามาใช้ห้องน้ำนี้นั่นละบทฝึกสติสัมปชัญญะอย่างมหาศาลเลยลูกเอ้ย เอาแค่นี้ให้ได้ก่อนเมื่อทำอย่างนี้แล้วใจจะอยู่กับเนื้อกับตัวไม่หงุดหงิดง่ายท่านที่ถามว่าจะฝึกสติสัมปชัญญะเบื้องต้นทำไงทำเงี้ยได้ไปทำก่อนนะเดี๋ยวท่านก็เห็นวิธีที่จะฝึกสติสัมปชัญญะให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยตัวของท่านเองนั่นแหละ